สำหรับใครที่มีอาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ความดันสูงตัวบวม คันตามตัวผิวแห้งซีด วันนี้พี่เจเน็ตเขียวมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ เจเน็ตเขียวนะคะ ถ้าใครมีอาการแบบพี่อยากให้ฟังพี่สักนิดนึงค่ะ เมื่อก่อนพี่ไม่รู้เลยว่าคอเลสเตอรอลสามร้อย ไขมันในเลือดสูง ความดันสูงมันจะทำให้ค่าไตเราลดลง ตอนนั้นค่าไตเหลือแค่ เก้าสิบ นะคะ หมอบอกว่าเสี่ยงเป็นไตเสื่อมระยะที่สองเลยค่ะ อาการที่เจอนะคะจะฉี่บ่อยเวลากลางคืน เพลียทั้งวัน ตัวบวม หายใจไม่อิ่ม เหนื่อยง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงทำงานค่ะ ตอนนั้นกลัวมาก กลัวว่าจะต้องฟอกไตจริงๆ พี่เลยเริ่มที่จะหาตัวช่วยค่ะ ไม่ใช่แค่ปลอดภัย แต่ต้องเห็นผลได้จริงด้วย ตัวนี้เลยค่ะ เบต้าไลฟ์ แต่ก่อนพี่จะทานนะคะ พี่ต้องตรวจสอบก่อนว่าปลอดภัยไหม มีการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ซึ่งเบต้าไลฟ์ตัวนี้นะคะ ได้รับการรับรองจากวว และได้รับรางวัลจากอเมริกาและสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ใช่แค่อาหารเสริมมั่วๆที่ใครจะทำได้ หลังจากได้ลองทานไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อาการฉี่บ่อยตัวบวมก็จะหายหมดเลย ความดันที่เคยแกว่งก็นิ่งขึ้น ไตเริ่มทำงานดีขึ้น สำหรับพี่นะคะ ถ้าจะเลือกอาหารเสริมต้องดูสองอย่าง หนึ่งเลยปลอดภัยหรือเปล่า สอง คือช่วยเราได้จริงๆหรือเปล่า พี่ลองแล้วเห็นผล พี่เลยกล้าพูดเลยค่ะว่าเจเน็ตเขียวเลือกเบต้าไลฟ์ สำหรับใครที่สนใจเบต้าไลฟ์นะคะ หรืออยากซื้อให้กับคนที่เรารัก สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณค่ะ